เฮ้ย <coughs> เฮ้ย มันอ่านว่าอะไรวะ คีออส คีโอก เคียกเลย <laughs> ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ เอาละครับ วันนี้เรามาอยู่กันในร้าน คีโอ๊ตอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันจะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับ อ่านโน้ตจากเจ้านายของคุณ ปุ๊บ สวัสดีพนักงานใหม่ งานนี้ง่าย อย่าลืมขนกล่องลงในตู้เย็นและเช็ดพื้น แค่นี้ใช่ไหม เปิดนาฬิกา กะของคุณเริ่มขึ้นแล้ว มาครับ เราเล่นแนวนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะ แต่ว่า ไม่รู้ดิ อุ้ย อุ้ย ลูกค้าคนแรกมา เข้าร้านกัน สวัสดีครับ คาเรน สวัสดี ผมแปลไทย เอาเป็นอังกฤษดีกว่า แปลไทยมันค่อนข้างมั่วนะครับ มาดาม is off มันคืองานครั้งแรกของฉัน ต้องการอะไร เหมือน ฮะ เดี๋ยว มันบั๊กเลย <laughs> คาเรนน่าจะบอกว่าฉันต้องการฮอทดอกนะครับ ก่อนที่ฉันจะเรียก ฮะ ก่อนที่ฉันจะเรียกผู้จัดการ เรียกทำไมวะ Get hot dog ฮอทดอกจากไหน โอ้ ไม่นะ ฉันลืม restock ของ restock อาหาร โอ้ย ต้องรีบแล้วก่อนที่เขาจะเรียกผู้จัดการ โอ้ย โหดร้ายขนาดนั้นเลยอะ คาเรน หยิบกันเลย คาเรนนี่อีกแล้วนะ <laughs> โห แล้วผมต้องหยิบทีละอันใช่ไหม คือ เรียบร้อย โอเค ก็ get a frozen hot dog แล้วก็เอาไปแช่ เอาไปอุ่นดิ นี่ โอ้โห เอฟเฟกต์ สวยมาก ฮอทดอกได้แล้วครับ ฮอทดอกคุณนาย มาดาม คาเรน ไปเลยนะ มาดาม นั่นคือ 1.99 ดอลลาร์ this hot dog is room temper อะไรวะ เดี๋ยวนะ คุณจะไม่ getting คุณจะไม่ได้รับเงิน ขยะ และฉันจะไปเรียกผู้จัดการ ไอ้บ้า ในห้องน้ำปิดกัน โอ้ยปิดเดียว โอเค คุยกับสตองกายเฮ้ย เฮ้ยพัง เอา เบอร์เกอร์ให้ฉัน Do you want อะไรวะ What are you trying to imply dude Nothing your burger กำลังจะมาแล้วตอนนี้ โอเคผมว่าผมควรแปลไทย <laughs> ปรุงบนเตา เรียบร้อยเบอร์เกอร์มาแล้วสตองกาย โอ้ย แตงดุด ทำไมต้องดุดด้วย ฉันคิดว่า kiosk นี่จะปิดโดยตอนนี้ What the heck ทำไมคุณคิดอย่างนั้น คุณไม่ได้ยินข่าวเหรอ The last guy ที่มาทำงานที่นี่ เป็นบ้าและหายตัวไป เขาหายไป2 เดือน หยุดพยายามไม่ทำให้ฉันกลัว กับการสร้างเนื้อเรื่อง เบอร์เกอร์มีราคา 2.99 ดอลลาร์ ดอลลาร์หรือเปล่าไม่ใช่ดอลลาร์ไหม ที่นี่นี่คือ3 ดอลลาร์เก็บการเปลี่ยนแปลงไว้ โอเค เฮ้ยเราจะทิปด้วยขอบคุณครับ Strong Guy เขาเป็นนายที่ strong จริง เก็บตังค์ เจอกัน มันจะไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวิ่งโอ้โห สมก็เป็น strong guy จริงจริงหรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ นาฬิกาหมดเอาหมดเวลาแล้วหมดกะแล้ว โอ้ยได้เวลากลับบ้านแล้วกลับบ้านใช่ไหม ขึ้นรถ ไปแล้วไอ้น้องเจอกันพรุ่งนี้ ขี้โอด เฮ้ย มาแล้วขี้โอด เครียด เปิดนาฬิกาถึงเวลากะดึกของเรา ลูกค้าคนแรกจะเป็นใครเนี่ยเปิดประตูดู ทำไมพวกนายตัวเล็กกันจังเลยหรือว่าตัวเราตัวใหญ่เกินไป ผู้หญิงเอเชีย สวัสดี สวัสดีครับผมมีอะไรครับผม เฮ้ย ขออะไรให้คุณได้บ้าง ฉันชอบมีเดียมเฟรนช์ฟราย ต้องการมันฝรั่งขนาดกลางและปวด โอเครอสักครู่นะครับโทษ เนี่ยผมคุณนายเอเชีย$2 2.49 S ผมรู้ว่าไม่ใช่ดอลลาร์หรือเปล่านะน่าจะดอลลาร์แหละ เมื่อกี้สตองกายก็บอกว่าดอลลาร์ ตั้งอยู่คุณ คนกล้าหาญมากที่ทำงานที่นี่ เฮ้ยนั่นหมายความว่าไงเนี่ย อ่ะ อ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้า ลุงมาอ้าวลุงใจเย็น คุยกับผู้ต้องสงสัย ครับผมมีอะไรครับ สวัสดี จะเอาอะไรไหม เบอร์เกอร์แค่นี้แหละ โอเคเราสู้ นิสัยรักงาน นั่นแหละ ไปครับ ขอตังค์ด้วย ไปเถอะเพื่อน <laughs> น่าจะเป็น 2.99 ดอลลาร์ ฮะ คุณจะเป็นคนต่อไปอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยว <laughs> เอางี้เลยนะ เฮ้ย เดินมาถึงก็หาเรื่องเลย ปิด โอ้ยหวังว่าฉันจะไม่ อะไรวะ ไม่ถูกไล่ออกจากพวกขโมยพวกนี้อ๋อใช่เขาบอกว่าเงินเราเอ้าไฟดับ เฮ้ยอีกแล้วสเต็ปนี้ ชอบจริงเลยแนวเกมเดิมๆเนี่ย ขยันเล่นด้วย เฮ้ยกดวิ่งได้ด้วย อ๋อเอาแล้วไง เราก็เล่นมาค่อนข้างบ่อยแล้วอะไรอ่ะ ฉันต้องเห็นบางอย่างแน่ๆเลยใช่ตามไม่ฝากเพื่อนฉันก็เห็นเหมือนกัน สตองกายมาอีกแล้ว ใช่ไหมสตองกายวิ่งมาเลยโอ้โหสมกับเป็นสตองจริง เฮ้ยปิ๊บควิก sorry ฉันแค่ ประหลาดใจที่เธอยังคนทำงานที่นี่ พูดงี้หมายความว่าไงวะ คิดว่าคุณจะเลิกตอนไหมเอา ฮ่าฮ่าฮ่า หยุดทำให้พยายามทำให้ฉันกลัวได้แล้วฉันต้องการเงิน สไตล์เดิม โอเคบัส โอเคเพื่อนฉันอยากได้เบอร์เกอร์โปรตีน normal เลยจ้ะ เฮ้ยชอบแบบชอบความแบบเออว่ะเฮ้ยสมกับ เป็นพระเอกเกมผีจริงๆ ดูทรงไม่จ่ายเงิน แต่เมื่อวานเขาจ่ายไปตั้ง$3ขอบคุณเพื่อนต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ 2.99 บาทดอลลาร์ดิ โอเคครับผมครับ เฮ้ยอย่างน้อยก็มีคนนี้แหละที่จ่ายตังค์แต่เหมือนจะมีแค่คนเดียวนะ ที่นี่มี$3เฮ้ยเขาแถมให้เราตลอดเลยนะขอบคุณมากเลยนายเป็นคนดีมากหวังว่าตอนผีออกมานายจะไปช่วยต่อยกับมันนะ เจอกัน ทำไมมีแต่คนหน้าเดิม นี่วิ่งเลย เดี๋ยวนะรอดูเลยมันจะต้องมีฉากวิ่งแน่นอน ไปครับกลับ ไปแล้ว โอ้แก๊สหมด อ้าวเอาแล้วไงฉันคิดว่าฉันเห็นกระป๋องน้ำมันสำรองอยู่ที่ไหนสักอย่าง เอาแล้วไง jump scare มาแน่ โดนแล้วตาย เริ่มแล้วเริ่มไม่ตกใจแล้ว เริ่มชินแล้วเดี๋ยวไปเลยดีกว่า เฮ้ยไอ้ดำนี่มันต้องไปไหน เฮ้ยคือว่าผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าไอ้ map นี่มันดูคุ้นๆหน่อย เหมือน map ที่ผม มาตรงนั้นอะแล้วก็เดินมาตรงเนี้ยแล้วก็มายิงคนน่ะ <laughs> สวัสดีครับ อ้าว โอ้ไม่แล้ว คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้ย hello there สวัสดี เฮ้ยสวัสดีครับท่านมีปัญหาอะไรเปล่า ฉันอยากได้ ฉันอยากเจอกับผู้จัดการที่นี่แต่ว่าเขาไม่อยู่ สามารถให้ข้อมูลบางอย่างได้ไหม แน่นอนให้ฉันได้ยินมันเถอะ มันน่าตกใจนะที่ มันเซอร์ไพรส์ อะไรวะเมื่อก่อนมีกิจกรรมที่น่าสงสัยอยู่ใกล้ผู้คนแถวนี้ ไม่ทัน อย่าลืมเตรียมพร้อมสำหรับคืนนี้เฮ้ย พูดงี้หมายความว่าไง ขอบคุณที่ได้ยินเจ้าหน้าที่นั้นฉันจะตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริง Great ยอดเยี่ยม โอเคในขณะที่อยู่ที่นี่ฉันขอฮอทดอกได้ไหมโอเคได้เลยครับ อย่าบิดนะ บิดมาหลายคนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเราเป็นคนดีเนี่ย ไม่เป็นไร ฉัน take care คุณนะ ว้าวจะจำนี่ไว้เฮ้ยเราได้ พันธมิตรเพิ่มอีกคนนึงแล้วครับ มีสตรองกายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ว่าเขาจะมาช่วยเราอะ แต่ตามสเต็ปหนังผีแล้ว เกมผีแนวนี้ หนักใจ ไอ้นี่ นั่นไง มีอะไรหรือเปล่า หน้าคุ้นๆนะเรา ไอ้บิดเนี่ย เบอร์เกอร์ได้ไหมโอเคครับ เขาจะ เวทนั่น จะจับคุณได้ เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้ที่มันบิดเราด้วยว่ะเฮ้ยเอาเปล่า คุณคนที่ไปจ่ายตังค์เมื่อวานน่ะ เฮ้ย ต่อยเลย เมื่อกี้ตำรวจเพิ่งผ่านไป ดูเธอพี่ใครอยู่ข้างหลังคุณ ไม่มีไอ้น้องแล้วมันก็จะหนีไป ปิดก่อน <laughs> รู้สึกระแวงเลย <sighs> โอ้ยขยันขึ้นจังเลย เฮ้ย คุยกับเลดี้ ถือว่าเลดี้ เอ้ยจะเอาอะไรดี ฉันอยากชิมฝรั่งทอดนะครับ แปลไทย <laughs> เป็นฝ่าย ขอบคุณ คุณเห็นพวกเขาด้วยไหม ฮะพวกไหนวะปิดก่อนเลย กลัว เฮ้ย ฉันจะกลับมาแล้ว เทคแคร์ ฮะ คืออะไรวะไม่เข้าใจ คือมันค่อนข้างงงเลยนะตอนนี้เธอรู้ได้อย่างไร หัวใจวายตาย โอ้ยอะไรวะเมื่อกี้ โอ้ยผีทำลายหน้าต่างเหรอ ทำความสะอาดหน้าต่าง ต้องหาไอ้แก้วโอ้ตายแล้ว เฮ้ย มันบั๊กเฮ้ยเอาว่ะ มาครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ คือเอาจริงนะสำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมขอพูดอะไรเลยนะพูดปิดคลิปเลย คือสำหรับเกมนี้เนี่ยนะครับแนวนี้เนี่ยผมจะไม่เล่นอีกแล้ว เป็นอะไรที่ลุ้นง่ายมากเลย คือเป็นเล่นค่อนข้างง่ายเกินไปนะ บางทีผู้ชมอาจจะเบื่อมากแล้วนะครับ เพราะว่าผมเล่นเกมแนวนี้มาค่อนข้างเยอะ 3-4 เกมอะ หมด เอ้า ชนะแล้ว ชีวิตรอดแคนนอน โอ้ย เอาว่ะ เอานะครับ สำหรับ KIOSK ในวันนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพราะว่า จะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆแล้วนะครับ จากนี้เพราะว่าปิดเทอมแล้วนั่นเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เปิด เอาปิดเลย เปิดไป